พักผ่อนอีกห้องหนึ่งนะคะ ในโรงเรียนนะคะ ห้องที่เราออกมาใช้ความคิดคนเดียวนะคะ แล้วก็เอากาแฟมานั่ง เอาคอมพิวเตอร์ออกมานั่งเฮ็ดคนเดียวก็ได้นะคะ ก็จะมีภาพวาดตกแต่งให้นะคะ ประมาณนี้นะจ๊ะ เพราะว่าแม่น้อยออกมานั่งใช้ความคิดนะคะ ว่าสิไปเอาหลักสูตรเรียนเพิ่ม พอดีครูคุยกับครูแล้วครูว่าให้ไปถาม เพราะว่ามันสามารถเรียนรู้อยู่บ้านแล้วก็ได้ใบประกาศเพื่อที่จะไปเฮ็ดงานได้นะคะ เดี๋ยวแม่น้อยจะลองไปถามเบิ่งนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศข้างนอกออกมาพักผ่อนนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะไปเอากาแฟมานั่งกินแล้วก็สิไปเอาคอมมานั่งเฮ็ดอยู่นี่ผู้เดียวนะคะ ชิลๆสบายๆไหม นี่จ้ะ มันเป็นห้องแบ่งนะคะ ถ้าห้องนี้แม่น้อยคิดว่ามันเป็น ห้องนี้มันจะเป็นห้องต่อกับห้องครัวนะคะ ไปก่อนนะคะ ไปเอากาแฟมานั่งกินก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บเกี่ยวข้อมูลก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปถามครูอีกโรงเรียนหนึ่งนะคะ ช่วงยืนรอไปคุยเรื่องคอร์สการเรียนนะคะ ยืนอยู่หน้าร้านแม่นั่นจ้ะ มาเบิ่งบรรยากาศกลางเมืองหม่องสนาม ที่พักผ่อนหย่อนใจกลางเมืองเลยค่ะ ตัวจุดนี้ตรงนี้กลางเมือง เดี๋ยววันเสาร์ก็จะมีขายของขายหยังตลาดนัดตรงนี้นะจ๊ะ ตรงหน้าร้านแม่นั่นเนี่ยก็สิเป็นพวกคนไทยเฮ็ดของมาขาย แม่ปูหลายแม่ก็สิเฮ็ดของมาขายแถบนี้ยามวันเสาร์นะคะ มีแค่วันเดียว นี่จ้ะ ตรงนั้นก็สิเป็นของโรงแรมค่ะ ผู้ใดอยากเข้าไปนั่งดื่มเบียร์ไปกินข้าวอยู่ตรงนั้นก็ได้ ตรงนี้ก็เป็นโรงแรมเป็นผับเป็นเธคอย่างที่แม่น้อยว่า เบิ่งสีสันนะคะ เขาจัดดอกไม้ เรามาดูกันจ้ะ ดอกทิวลิปนะคะ ขาวม่วง เดี๋ยวมื้อวันเสาร์จะมีการแสดงมินูมินีอยู่ตรงนี้ แม่น้อยก็จะมาสิงสถิตอยู่แถวนี้แหละค่ะ เล่นหน้าเล่นหลังอยู่แถวนี้ค่ะ เมืองดอกไม้จ้า สวัสดีจ้า ไปไหนจ้า
กำลังจะเลิกงานเลย
จ้ะ นี่จ้ะ เมืองพ่อขาวๆเนาะ เดี๋ยวแม่น้อยก็สิพากันมานั่งเก้าอี้นั่นแหละ หม่องหั้น เก้าอี้หม่องหั้นว่าสิจองไว้ เมื่อวันเสาร์มาแต่เช้าก็จองหม่องหั้น เพราะพ่อแม่ปู่ก็สิขายอยู่นี่นะคะ เดี๋ยวแม่น้อยจะไปตรงโรงเรียนก่อนนะคะ ไปคุยเรื่องการเรียนก่อนว่าสิเป็นจั่งใดนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าสิไปติดต่อเรียนอีกคอร์สหนึ่งนะคะ ซื้อของแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ซื้อไม้ไปแล้วสำหรับที่สิไปเสียบตับไก่ ตับไก่ซื้อแล้วนะคะ 11 แพ็ค เอาฝากรายวันแม่นั่นก่อน เดี๋ยววันศุกร์มาจั่งสิเอาไปหมัก แล้วก็สิมาปิ้ง เอาไปปิ้งให้ แล้วก็เอามาให้ไอ้แม่ปูมื้อวันเสาร์ ซื้อมาแล้วฝากไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ฝากตู้เย็นไว้ รอพ่อใหญ่มาฮับไปแล้วนะจ๊ะ
เฮ็ดน้ำขนมจีน
กล้วยบวชชี
อันนี้จะเป็นเครื่องขนมจีน
กล้วยบวชชีนำแน่ บอกพี่น้องนำแน่นะ
เป็นพวก ผักดอง
ไปใส่ตำซั่ว
หน่อไม้ยังไม่ทำเป็นเอาไปแม่ปูจะไปต้มล่างต้มแล้วก็ไปว่าใส่ตำซั่วนะคะไปสิใส่ตำซั่ว อันนี้ก็จะเป็นแป้งต่างๆของขนมลูกหรอกค่ะนมลูกหรอก ซื้อไปให้อันนี้บ่เกี่ยวกันกับของขาย ของการเป็น
รายการอาหารมีหยังแหน่รายงานดู
รายการอาหารมีอย่างไรย่ายรายงานนะของคุณมีอย่างเว้นอย่างค่ะเอาตีสอง อัน ลักละลักของแม่ปูนี่ก็คือ มีอย่างไรย่าย
ตำบักหุ่ง ข้าวปุ้นกล้วยบวชชีผัดหมี่ แล้วก็มีของเสริมจากยายน้อยกับยายพินไส้กรอกอีสานกับปิ้งตับ
เออ เนี่ยก็ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งเป็นว่าอาหารที่เขาจะขายมีตำบักหุ่งนะคะตำสารพัดตำนะคะแล้วก็ น้ำจีนน้ำยากะทิตีนไก่
ผัดหมี่
ลิ้นไก่นะคะแล้วก็ผัดหมี่โบราณนะคะผัดหมี่สีชมพูนะคะ
กล้วยบวชชี
มี ไว้แล้วก็หวานนี่ก็จะมีกล้วยบดชี แล้วก็แม่ยายน้อยนี่ก็สิเฮ็ดตับไก่มาขายให้หลาน ยายพินแล้วก็สิเอาเฮ็ดไส้กรอกอีสานมาขายให้หลาน ก็สิมาซอยอยู่คือเก่าล่ะค่ะ
เปิ้นเพื่อนอยู่แถวนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ก็สิมาป่วนเปลี่ยนซอยแม่ปูอยู่เท่านี้ก็แม่ปูเอาบ่อยู่ก็สิ
แม่นสองคนนี่แหละลงลุย <laughs> แผนกมาเสริมแล้วก็แผนกมาวุ่นวายอยู่แถวนี้ล่ะ
บ่กล้าไปไสแล้วค่ะ กะเดี๋ยวอันนี้คือของที่ซื้อในร้านไทยได้นะคะของที่ฝากไปก็มีแต่ว่าเดี๋ยวพวกผักพวกแตงพวก
บางส่วนซื่อๆเดี๋ยววันศุกร์มาเอาอีก
พวกบักนาวพวกบักเขือเทศซุ่มหยังนั่นก็ค่อย
เอาไปซื้อร้านแขกเอาซุ่มนะ เอาบอชีกูดของก็มาส่งนะคะ
ไปเอา
แม่มาอั่นรอเวลามาพาแม่ปูมาซื้อของแล้วก็รอเวลาไปโรงเรียนไปหาอั่น ไปถามเรื่องการเรียนอีกรอบนึงรอสิขึ้นไปแล้วนะคะเขาจะเอาของมาส่ง พอดีละ สิไปหาอันเรียนหาอันครูให้เรียนเสริมให้เรียนอยู่บ้านได้แล้วก็ไปสอบเอาใบประกาศกำลังสิไปถามรายละเอียด
เดี๋ยว คนนี้ก็บอกพ่อไปพุ่มมาซอย
ช่วงนี้ก็มานั่งพักเบรกหากินนั่นกินนี่ไม่ได้กินอันนี้ไปแล้วค่ะ
มาส่งมาหับ แม่ปูมีปัญญาแบกไปดอก
ข้าวต้มเผือกแม่ปูเป็นมัดหนึ่ง หิวข้าว
เจ้ามาหับ
ไปแล้วจ้ะเดี๋ยวเขาก็ไปเบิ่งกันอีกทีหนึ่งนะจ๊ะมาดูแม่ปูรีวิว ด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ